แล้วนายเนี่ยนะ หัดมีความยับยั้งชั่งใจซะบ้าง ไม่อย่างนั้น ฉันจะวางใจฝากชีวิตไว้ที่นายได้ยังไง
วางใจ โอ้โห ผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นสักหน่อย เสร็จแล้วไปกินก๋วยจั๊บกันไหม หืม ได้ไหมครับโค้ช นะ
ยังไม่อิ่มอีกหรือไงฮะ ซัดหมูกระทะไปซะขนาดนั้นน่ะ แล้วอีกอย่างเลิกเรียกฉันว่าโค้ชได้แล้ว ก็เราเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่หรือไง
งั้นให้เรียกว่าอะไรดีอะ ที่รักดีไหม
เกินไป เรียกพี่ก็พอ
ได้เลยครับพี่เจนน่า สุดที่รัก